โอ้มาต่อ ลายนี้เลยครับ เครื่องอุณหภูมิมันสูงจัดมันตัดไปเลย เอามาครับมาขอเชิญครับ เครื่องไลฟ์มันไปแล้ว ขอเชิญครับ เครื่องมันช็อตไปแล้วเปลี่ยนเครื่องแล้วครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วย กำลังคุยเพลินเลย เครื่องมันร้อนจัดครับมัน heat ถ้าเป็นรถยนต์เขาเรียกว่า heat แล้วน็อก ขอเชิญครับขอเชิญมาต่อที่นี่ได้เลยครับ สับเครื่องแทบไม่ทัน มากันหรือยังเอ่ย อ๋อมาครับมาขอเชิญครับขออภัยครับท่านผู้ชมเครื่องมันร้อนมากร้อนเหมือนเตารีดเลยแล้วมันก็ตัด เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เครื่องนี้นะครับ มาครับขอเชิญครับสวัสดีท่านผู้ชมครับขออภัยด้วย เอามาต่อตอนสองจะได้คุยกันให้มันต่อเนื่อง มาครับมาครับ เดี๋ยวนะครับ คอมเมนต์ทางผมยังไม่ขึ้น เอามาแล้ว ขอเชิญครับเอามากันเยอะเลยทีนี้ คุณนุชสวัสดีครับคุณนุชจากประเทศอังกฤษนะครับสวัสดีครับคุณอลิซา คุณดอมดอมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณดอมดอมคุณลูกกราบสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลูกนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมย้ายเครื่องใหม่แล้ว เครื่องที่ไลฟ์ไปเมื่อสักครู่นี้อุณหภูมิมันสูงจัดพอสูงจัดปั๊บมันก็ช็อตตัดเลยนะครับผมก็สับเครื่องแทบไม่ทันเลยกำลังคุยเพลินๆเหมือนกัน ขออภัยด้วยนะครับมาครับมาขอเชิญครับ เมื่อกี้คุยถึงไหนผมก็เลยลืมเลยแต่ไม่เป็นไร หัวเรื่องก็คือห้ามเข้านรกเด็ดขาด เอามาครับขอเชิญเดี๋ยวจะต่อสักนิดนึง ต่ออีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคนเรา เกิดมาเนี่ยทำแต่ความดีทำไมผลร้ายมันยังเกิดขึ้นกับเราอีกนี่อันนี้สำคัญนิดนึงผมจะแถมท้ายให้นะครับให้รางวัลท่านผู้ชมที่น่ารักของผม ขอเชิญนะครับ คุยกันเลยดีกว่าอาจจะมากันครบแล้วก็ได้ คือคนที่ตอนจะสิ้นใจเนี่ย มีผลมากกำลังใจตอนที่ออกจากร่างไปเนี่ยจิตวิญญาณที่ออกจากร่างถ้าออกไปด้วยความ สุขสบายใจผมพูดเอาแค่ระดับความสุขนะครับความสุขใจความสบายใจผมไม่ต้องพูดในเรื่องของอารมณ์ฌานหรือภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังนามาปะทะอะไรผมไม่ขอกล่าวถึงผมกล่าวแต่ว่าอารมณ์ใจรู้สึกมีความสุขนะรู้สึกว่ามีความสุขเพียงเท่านี้แหละจิตที่ออกไปก็จะไปสู่ภพภูมิที่มีความสุขด้วยเช่นกัน อันมีขั้นต่ำเนี่ย ต้องมีสวรรค์ นะเดี๋ยวพอเราพูดเรื่องแบบนี้ปั๊บ บางคนที่ไม่เข้าใจก็จะบอกว่าพูดแต่เรื่องสวรรค์เรื่องพรหมเรื่องนิพพานมันเป็นกิเลสนี่เขาเข้าใจกันแบบนั้นนะครับ คนที่จะออกมาแนะนำธรรมะได้เนี่ยต้องมีความแยบยลมีความลึกซึ้งและมีความรอบรู้เข้าใจสภาวะจิตของคน ของสัตว์พอสมควรจะเข้าใจนะครับคนที่จะมา ปฏิบัติระลึกถึงความดีได้นั้นมันไม่ได้เหมือนกับทุกคนและคนที่ปฏิบัติความดีก็ไม่มีใครเข้าถึงเป็นพระอรหันต์ได้ในวาระเดียวเหมือนกับทุกคนอีกเช่นกันกำลังใจไม่เท่ากันนะฮะอุบายการปฏิบัติความดีก็มีไม่เท่ากันอะไรที่จะสามารถ โน้มน้าวดึงให้เข้าสู่เส้นทางในการปฏิบัติความดีในแต่ละขั้นได้เราก็ปฏิบัติกันไปเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เราจะเข้ามาสู่การปฏิบัติความดีนั้นแต่ละคน มีบริบทที่แตกต่างกัน อย่างเช่นนักนิยมพระเครื่องเนี่ยเขาเรียกกันว่าเซียนพระเขาชอบพระเขาก็ส่องพระจิตเขาก็เห็นพระทุกวันถึงแม้ในใจเขาจะเกี่ยวกับการค้าการขายอันนั้นมันเรื่องในใจเขาแต่จิตเนื้อแท้ของจิตเขาเห็นภาพพระ นะเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้ก็เกิดเป็นกรรมฐานขึ้นโดยไม่รู้ตัวเราอย่าไปประมาทเขานะครับถ้าเขาสิ้นใจไปเขาก็ไปที่สบายแน่ผมยืนยันว่าไปที่สบายแน่ นะแต่ถ้าเกิดว่าจิตเขามีความละเอียดมากขึ้นทรงความดีได้มากขึ้นเขาก็จะเริ่มค่อยๆลดและตัดกิเลสด้วยการตัดสังโยชน์ ตัดสังโยชน์3อย่างแล้วมีความมั่นคงมั่นใจใน ผลปลายทางแห่งเดียวเลยคือดินแดนพระนิพพาน นะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสบอกเอาไว้แล้วว่า ผู้ใดก็ตามที่ปรารถนาในทางกุศล เราไม่ปรับเป็นกิเลส แต่ถ้าเมื่อใดที่มีความปรารถนาในทางอกุศลหรือทางโลกสิ่งนั้นเขาเรียกว่ากิเลส เพราะฉะนั้นใครจะแย้งคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนั้นเรื่องของท่านของเขานะครับเราเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อฤาษีลิงดำเรานึกเถอะครับอย่างน้อยที่สุดจะถึงอรหันต์หรือไม่ถึงก็แล้วแต่ เราไม่ไปสู่นรกไม่ไปเกิดเป็นเปรตแน่นอน นะเปรตเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตก็มีนะครับ คือเป็นมนุษย์นี่แหละมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่มีสภาวะจิตเป็นเปรตแล้วก็มี ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเรียกว่ามนุษย์สเปโตอันนี้มีจริงนะครับพวกนี้เวลาตายไปจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็จะไปเป็นเปรตเลยก็มีไม่ผ่านสำนักพญายมพวกนี้ได้สิทธิพิเศษนะได้บัตร VIP พวกที่ไปนรกโดยตรงเลยไปเกิดเป็นเปรตโดยตรงเลยพวกนี้ได้การ์ด VIP นะครับเครดิตดี บายพาสไปเลยไม่ผ่านสำนักท่านพญายม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็ต้องไปไล่เบี้ยนี่กว่าจะครบกว่าจะ นับชาติไม่ถ้วนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราทรงความดีไว้ครับจะถึงอรหันต์หรือใครจะว่าเป็นกิเลสหรือใครจะบอกว่าเราไม่ใช่อรหันต์เลยทำแบบนี้นอกทางช่างเขา กำลังใจเบื้องต้นที่เราตั้งไว้ก็คือ เราปรารถนาพระนิพพาน อย่างน้อยที่สุดเราตายไปเราจะไม่ยอมไปนรก เพราะการนึกถึงความเป็นกุศลเราไม่ได้ไปนรกแน่ จิตเตอสังกิริเถ สุขติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมอง ตายไปก็เคลื่อนที่ไปสู่แดนสุคติเป็นที่ไป จิตวิญญาณนะฮะที่จุติก็คือการเคลื่อนนะครับจุตินี่ไม่ได้แปลว่าเกิดนะครับจุติในภาษาบาลีเนี่ยแปลว่าเคลื่อนจิตวิญญาณเคลื่อนไป พอสิ้นใจปุ๊บมันก็จุติทันทีออกไปแล้วเคลื่อนออกไปตามกำลังใจกำลังใจที่เป็นกุศลก็ไปสู่ภพภูมิความสุขกำลังใจที่เป็นอกุศลหรือเป็นความทุกข์วิตกกังวลก็จะไปสู่ดินแดนแห่งความทุกข์ดินแดนแห่งความทุกข์ก็ไล่กันไปเลยครับไล่เบี้ยกันไปเลย เริ่มต้นตั้งแต่สัมภเวสีโอ้โหสัมภเวสีนี่น่าสงสาร เราจึงต้องปฏิบัติจิตตอนที่มีชีวิตอย่าไปยึดเกาะอะไรทั้งสิ้น พ้นจากสัมภเวสีก็ต้องไปสู่สำนักพญายมถ้าไปสำนักพญายมก็โชคดีไป นะครับได้สอบ ท่านจะสอบความดีอย่างน้อยเราก็ต้องทำมาแต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ปฏิบัติตอนที่เรารู้ตัวรู้จิตรู้ใจอยู่ในขณะนี้แหละ เสียงไม่ทราบชัดไหมเพราะว่าตัวนี้มันผมไม่ได้ใช้ไมค์เสียบไมค์ตัวนี้มันใช้งานไม่ได้มันใช้ได้ตัวที่ร้อนช็อตไปแล้ว นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ชัดหรือยังไงก็ทักทายกันเข้ามานะครับคอมเมนต์ผมก็ไม่ค่อยนั่นออกมาแล้วคอมเมนต์มาแล้วเห็นชัดแล้วที่เครื่องนี้ ที่โน้ตบุ๊กมาแล้ว พวกเรากราบสวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรา ตีตั๋วไปสวรรค์ก่อนนะคะการเกิดสักชาติอย่ามานะคะไปสวรรค์ก่อนเป็นขั้นต่ำครับตั้งกำลังใจไว้แต่เราควรตั้งกำลังใจสูงไว้ก่อนพระนิพพานแล้วเราก็ตัดสังโยชน์จะถึงหรือไม่ถึงไม่ต้องไปวิตกกังวลเราพ้นแน่พ้นอบายภูมิด้วย เต็มที่นะครับมันจะวนเกิดวนตายกันอยู่ระหว่างโลกมนุษย์สวรรค์พรหมอยู่สามภพนี้แหละมันไม่ไปไหนหรอก แล้วเราก็เข้าพระนิพพานแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ลงมาเลยไปวนอยู่ข้างบน วนอยู่สองวนสามวนก็เข้าพระนิพพานไปหมดแล้วนี่คือความเป็นจริง นิพพานนะสุขังคุณเรือนวลบอกครับใช่นิพพานเป็นสุขนะครับสุขนี่ไม่ใช่สุขแบบโลกไม่ได้สุขในกามฉันทะ เป็นธรรมฉันทะมีความสุขมีความปิติในธรรมในหลวงพ่อบอกมานะครับหลวงพ่อบอกมาเราก็มาพิจารณาดูแล้วก็ นะครับฟังเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายจริงๆอันนี้ก็ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงแล้วทีนี้คนเราเกิดมาเนี่ย คนเราที่เกิดมาเป็นคนเนี่ย ด้วยอำนาจของบุญและของบาปมาพูดกันง่ายๆกันแล้วกันถ้าพูดคำว่ากุศลอกุศลเนี่ยบางทีมันยาวแล้วบางทีมันจะ คล้ายๆกันฟังเผินๆเนี่ย ก็คืออำนาจของบุญแล้วก็บาปมันมาให้ผล เราก็จะรับทั้งผลบุญและผลบาป ส่วนใดที่มีความสุขใจก็ถือว่าส่วนนั้นเป็นส่วนของบุญ ส่วนใดที่เป็นความทุกข์ใจส่วนนั้นก็คือส่วนของบาปแต่ถึงแม้มันจะเกิดจากอำนาจของกรรมการกระทำไว้ในอดีตก็ตาม เราจะไปโทษแต่กรรมอย่างเดียว ถึงแม้มันจะจริงนะครับเรื่องกรรมไม่ได้เราต้องมุ่งหน้าปฏิบัติทำความดีสร้าง การกระทำใหม่ ในสิ่งที่ดีเริ่มตั้งแต่ความรู้สึกนึกคิด คำพูดการกระทำนะครับเอาตัวหลักๆก่อนคือตัดสังโยชน์จับตัวใหญ่ของกิเลสไอ้กิเลสตัวเล็กที่เป็นอนุสัย บางทีมันก็มองไม่เห็นบ้างอะไรบ้างเมื่อจิตมันยืนอยู่ในระดับเดียวกับพระโสดาบันแล้วจิตมันมีความละเอียดมากขึ้นแล้วได้กรรมบท10แล้วมันจะมีความประณีตครับแล้วมันจะค่อยๆเห็นไอ้ตัวอนุสัยเองจิตมันจะพัฒนาขึ้นไปตามลำดับครับจนไปถึง อริยเจ้าในขั้นสูงๆถ้าผมนำอารมณ์ของอริยเจ้าในขั้นสูงๆมาพูดตอนนี้เลยก็ไม่มีใครทำได้ผมก็ทำไม่ได้ เรายืนตรงจุดตำแหน่งแรกคืออารมณ์ระดับเดียวพระโสดาบันให้ได้แล้วทรงพรหมวิหารสี่ ทรงกรรมบท10ถ้าท่านทำแบบนี้ได้แล้วคำตอบจะอยู่ในใจท่านจิตท่านจะประณีตขึ้นมาเองนะครับเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วรับทั้งผลดีผลบาป ทั้งผลบุญผลบาป มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา สมมุติว่าเราเกิดมาเนี่ยเราทำแต่ความดีเราไม่เคยไปสร้างบาปสร้างความทุกข์ให้ใครเลยแต่ทำไมผลบาปมันเกิดขึ้นกับเราหลวงพ่อท่านบอกอย่างนี้ครับหลวงพ่อบอกว่าให้ทรงกำลังใจตั้งกำลังใจให้ดี นะอย่าไปท้อแท้ในด้านของความดีเพราะว่าอำนาจของความดีมันยังไม่เคลื่อนที่มาถึงให้ผลแสดงว่าอำนาจบาปส่วนนั้นมันตามมาให้ผลมันแรงกว่า มันก็มาให้ผล แล้วบางคนก็ได้รับผลเศษของกรรมเล็กๆน้อยๆบางทีปลูกบ้านเสร็จ น้ำท่วมซัดนะฮะทรัพย์สินเงินทองน้ำท่วมเสียหายหมดเลยไฟไหม้บ้างนะของหายบ้างอะไรบ้างอันนี้มันเกิดจากอำนาจของ อทินนาทานในอดีตชาตินี้เราอาจจะไม่เคยทำแต่ชาติก่อนเราอาจจะทำเราอาจจะยักยอกของเข้ามาบ้างอะไรบ้างจึงทำให้มาเกิดชาตินี้ทรัพย์สินเงินทองสูญเสียไปในทางที่ไม่อยากจะสูญเสียนะครับทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจขึ้นมาทีนี้เมื่อเกิดเหตุตรงนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยหลวงพ่อบอกให้ทรงกำลังใจให้ดี นะครับ ตั้งสติให้ดีและพิจารณาเป็นวิปัสสนาญาณมองให้ลึกถึงกฎของกรรมที่เคยทำไว้แล้วใจ จะมีความสบายขึ้น นะแต่บางคนไม่เข้าใจพอบอกว่าเกิดจากกฎของกรรมอย่างนี้ก็ต้องโทษของกรรมให้หมดเลยไปก่อความชั่วแล้วก็บอกโทษของกรรม นะถ้าอย่างนี้แสดงว่า จิตเขามืดบอดจิตมืดบอดนะครับก็คือจะโทษแต่กรรมแล้วตัวเองก็ไม่ยอมประกอบกรรมดีนี่ที่ผมพูดหมายถึงทุกคนมีจิตใจประกอบกรรมดีแล้วมีความรู้สึกว่าเวลาเหตุร้ายเกิดขึ้นเรามีความทุกข์ใจมันหาทางออกไม่ได้เราก็นึกถึงกฎของกรรมไว้ ใช้หนี้เศษกรรมเก่าไปเดี๋ยวมันจะเคลื่อนหายไปเองบุญใหม่เราก็ทำ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเมื่อเกิดความทุกข์แบบนี้ขึ้นมาแล้ว เราจะแก้อย่างไรไอ้เรื่องแก้ความดีนั้นเราต้องทำอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติอันนี้มันเป็นศรัทธาความเชื่ออาจจะเรียกว่าพิธีกรรมในส่วนเท่าที่ผมมีความรู้นะครับผมไม่ใช่หมอมดหมอผีอะไรที่จะไปอะไรต่างๆได้ผมไม่ได้เรียนด้านนั้นมานะก็คือให้เราทรงกำลังใจมองเป็นวิปัสสนาญาณด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอด เดี๋ยวมันก็สลายตัวไป ทั้งความทุกข์ ก็ดีความสุขก็ดีมันเกิดขึ้นมันอยู่กับเราเนี่ยอยู่ไม่นานเดี๋ยวมันก็เคลื่อนจากเราไปเหตุใหม่ก็เกิดขึ้นมา เรามุ่งปฏิบัติในด้านความดีความดีก็จะเสริมพลังให้มีกำลังมากขึ้นจะดึงความดีเก่าๆให้ผลเราเกิดความสุขใจขึ้นมาอีกเห็นไหมครับมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมชาติทำความรู้สึกของใจเราให้เป็นเรื่องธรรมดา แรกๆอาจจะทำยาก หน้าที่ทางโลกเราก็ต้องทำ สมมุติว่าน้ำท่วมเราหาวิธีการป้องกันได้ไหมดูดน้ำออกสูบน้ำออกกั้นพื้นที่ให้ดีนี่เราก็ทำตามหน้าที่ไฟไหม้ไฟไหม้เราก็หาวิธีป้องกันวางแผนทางโลกหน้าที่ทางโลกมันเกิดจากจุดอ่อนอะไรเรามาแก้ไขด้วยตรรกะเหตุผลทางโลก แล้วก็ระมัดระวังไฟไหม้มันเกิดจากอะไรครับปัจจัยทำให้เกิดไฟมันมีองค์ประกอบของไฟ3อย่าง เชื้อเพลิงอุณหภูมิ ประกายไฟออกซิเจนพวกนี้ นะครับ ถ้ามันขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ไฟมันก็จะไม่ลุกแต่ทีนี้ถ้าไฟลุกเนี่ยเขาบอกว่าจะลุกมากลุกน้อย มันเป็นเรื่องธรรมชาติบางทีเราเคยทำอะไรไว้บางอย่างมันก็ไม่ให้ผลเราก็ทำใจให้สบายครับส่งกำลังใจให้ดีๆได้วิปัสสนาญาณด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เรามองให้เห็นเป็นวิปัสสนาญาณเราได้เปรียบเขา เราได้เปรียบเขาครับ แล้วเราสามารถเข้าสู่สภาวะความทุกข์นี้ได้เราจะรู้เลยโอ้ความทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ต่อไปไม่เกิดกับเราแน่ จำไว้เลยความทุกข์เอ๋ย แกไม่ได้กินฉันแน่ชาติต่อไป นับจากสิ้นชาตินี้ไปแล้วก็ไม่ได้กินฉันแล้วเพราะฉันอย่างน้อยฉันก็ไปเป็นเทวดานางฟ้าเป็นพรหม ถ้ากำลังใจฉันถึงฉันเข้าพระนิพพานไปแล้วไอ้ความทุกข์กฎอำนาจของอกุศลมันจะเล่นงานเราได้อย่างไร เราพิจารณาแบบนี้เลยครับจิตจะเคยชินทำแบบนี้บ่อยๆประจำเดี๋ยวมันได้ผลครับ แล้วทีนี้มา คุณอลิซาบาวเฮลบอกว่าโมทนาสาธุบุญในธรรมทานนะคะคุณรุตครับขออนุโมทนาครับครับทีนี้ถ้าหากว่าเหตุร้ายมันเกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นคนไทยเรามีความศรัทธาความเชื่อในเรื่องของพิธีกรรมพิธีกรรมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาก็จริงและไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าต้องแยกกันออกมันเป็น ความเชื่อความเชื่อนั้นก็ทำให้เรามีความรู้สึกสบายใจขึ้น ไม่เสียหายเราเชื่อไปเถอะครับแต่อย่าไปปนกับคำสอนการปฏิบัติจิตของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปทำบุญก่อนเอาบุญนำอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแต่ความจริงแล้วเราต้องทำบุญตลอดอยู่แล้วครับตามกำลังตามโอกาส ก็ไปทำบุญเอาฤกษ์เอาชัย ให้พระท่านให้พรหน่อยสวดให้พระท่านประพรมน้ำพระพุทธมนต์หน่อยแต่ถ้าเสริมขึ้นไปหน่อยถ้าพระนั้นเป็นอริยะ เป็นอริยสงฆ์ด้วยนะครับสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่แล้วท่านปะพรมให้หรือมาปะพรมที่อยู่อาศัยบ้านชานเรือนเราก็จะเป็นมงคล ก็จะเป็นมงคลมงคลอันแรกเลยคือใจเรามีความสุขสบายขึ้น เขาเรียกว่ามีกำลังใจขึ้นมาแล้ว ตอนแรกเราก็มองเห็นวิปัสสนาญาณด้วยได้ธรรมะด้วยได้ใช้หนี้เศษกรรมด้วยอันประการที่สองเราได้ ทำบุญ ทำบุญแล้วได้ร่วมพิธีนิดๆหน่อยๆปะพรมน้ำพุทธมนต์ เป็นการเสริมกำลังใจไม่ให้กำลังใจตก เท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วครับแล้วเราก็จะมีกำลังใจในการดำรงอยู่ต่อในสังคมอย่างมีความสุขมีเรี่ยวแรงมีกำลังใจที่จะดำเนินต่อไปเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเราใช้ปัญญามองโดยมี บรรทัดฐานในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักเราไม่ได้คิดเองสเปะสปะนะครับเรามีหลัก มีมาตรฐานชี้วัดมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นอำนาจของกรรมที่ให้ผลการทำบุญมีอานิสงส์อย่างไรการทำจิตคิดไม่ดีผลอกุศลกรรมใช้ผลยังไงอย่างต่างๆเหล่านี้ครับเรามีแม่แบบคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นกฎเกณฑ์ไม่ได้มาคิดมโนเองว่าไปตามความเข้าใจถ้ามันอย่างนั้นแล้วคนบนโลกมีเท่าไหร่ต่างคนต่างเอาใจตัวเองมา เป็น ตัวชี้วัดก็เสร็จกันนะครับเรามุ่งหน้าปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำแนะนำจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำเพราะท่านผ่านมา ท่านเข้าถึงทุกด้าน ทั้ง40ทัศประสบการณ์มากมาย เราก็ควรที่จะต้องเชื่อท่านนะเราเชื่อนะครับในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของภพภูมิ อบายภูมิทั้ง4โลกมนุษย์สวรรค์พรหมดินแดนพระนิพพาน นะถ้าเขาบอกดินแดนพระนิพพานไปหวังทำไมเรามันมีที่ไหนเราก็ตาบอดจะไปเห็นอะไรเรา นะครับไม่ใช่ว่าเครื่องแต่งตัว นะสีเหลืองหน่อยท่านบอกว่าเป็นคนวิเศษแล้วยังไม่วิเศษจะวิเศษก็ต่อเมื่อปฏิบัติจิตเป็นอริยะแล้ว เป็นอริยสงฆ์แล้วแล้วก็ถ้าจิตจะวิเศษขึ้นไปอีกมีความละเอียดรู้ลึกรู้จริงตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือปฏิบัติจิต ได้คุณสมบัติพิเศษ ตัดกิเลสก็ต้องตัดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกล่าวถึงละไว้ได้คุณสมบัติพิเศษก็จะสามารถ นำความจริงที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้เนี่ยในไตรภูมิเนี่ยในพระไตรปิฎกต่างๆเนี่ยเอามาพูดให้ผู้คนได้ฟังเห็นในสังคมในสาธารณะถึงแม้เขาจะไม่เห็นกันเราก็พูดให้เขาเห็นเพื่อเป็นการโน้มน้าวให้เกิดความกลัวในอบายภูมิเกิดความกลัวต่อความชั่ว มีความสุขอยากจะทำความดีเพื่อหวังสวรรค์พรหมพระนิพพานซึ่งตรงนี้แล้วไม่มีข้อใดเสียหายนะครับในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้านอกเสียจากว่าคนเดียรถีนอกศาสนาซึ่งไม่มีความเข้าใจแล้วก็ไม่สามารถปฏิบัติถึงเพียงแต่อาศัย บารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่อยู่ที่กิน นะครับอันนี้ก็มีอยู่มากมายแหละครับท่านผู้ชมก็คงทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรที่ผมพูดแบบนี้ได้เพราะว่าผมไม่ได้บวชถ้าผมบวชผมก็ต้องรักษา อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็พูดแบบเอาความจริงมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน ได้นำไปพิจารณากันผมไม่ได้พูดให้เชื่อแต่ผมพูดไปแล้วนะท่านสามารถนำไปใช้วิจารณญาณตรรกะ ประสบการณ์ทางโลกที่ท่านมีกันอยู่เนี่ยท่านก็จะทราบ ก็คือการที่เราปฏิบัติความดีทุกๆวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการภาวนาสวดมนต์ทำสมาธิหรือการไปทำบุญบ่อยๆทำความดีบ่อยๆเนี่ยจิตของเรามันจะคุ้นเคย ในความดีจิตที่คุ้นเคยในความดีนั้นแหละถึงท่านจะไม่รู้ว่ามันเป็น ผู้ทรงฌานมันก็เกิดขึ้นแล้วโดยอัตโนมัติ ฌานมันก็มีหลายระดับหลายแบบเหมือนกัน มีหลายแบบหลายระดับในเรื่องของการตัดกิเลสน่ะมันก็ต้องฝึกกันตัดกันอยู่แล้วล่ะแต่เป็นการตัดเบื้องต้น ก็คือตัดสังโยชน์3ปรารถนาพระนิพพานจะไปพูดว่าทุกอย่างมันสลายหมดมันไม่มีตัวตนมันก็ถูกแต่กำลังใจเรายังเข้าไม่ถึงเอาความจริงมาคุยกันนะครับในการฝึกปฏิบัติเนี่ยเราต้องเอาความจริงมาพูดว่าเราสามารถปฏิบัติในระดับไหนเราควรจะพูดในระดับฐานรากให้มีความเข้าใจเป็นวงกว้าง อย่างเช่นที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้น ในไลฟ์รอบที่แล้วเนี่ยที่ว่าเครื่องมันช็อตไปเนี่ย หลวงพ่อปานท่านบอกกับหลวงพ่อฤาษีว่า เราบวชพระเนี่ย เราต้องศึกษาให้รู้ว่ากรรมฐาน40มีอะไรบ้าง แล้วกรรมฐานทั้ง40อย่างแต่ละอย่างนั้นจับนิมิตอะไร แล้วนิมิตที่เกิดขึ้นในแต่ละระดับของกำลังสมาธิตั้งแต่ คณิกะอุปจาระปฐมฌานทุติยะตติยะจตุ นิมิตจะเกิดเปลี่ยนแปลงอย่างไรในแต่ละกสิณแต่ละกองทั้ง40กองนี่ต้องเรียนรู้ขนาดนั้น นะผมก็ท่องจำจนครบ แล้วไม่ใช่เพิ่งมาท่องจำใน 10-20 ปีนี้ด้วย ผมจำตั้งแต่สมัยผมเรียนประถมต้น ตอนนี้ผมก็จะ60นะฮะความจำเนี่ยมันจำได้แต่การเข้าถึงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราจับความดีสักอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้จิตของเรามันเคยชินความดีแบบไหนที่เราชอบในการปฏิบัติธรรมปฏิบัติจิตเราก็จับเอาตัวนั้นมาตัวเดียวพอนะพุทโธก็ได้ธัมโมสังโฆอะไรก็ได้ครับ การระลึกถึง คุณพระรัตนตรัยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือนึกถึงเทวดาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอนุสตินะครับจัดอยู่ในหมวดอานาปานุสติกรรมฐาน40นี่แยกเป็นหมวดหมวดนะครับ หมวดกสิณธาตุ หมวดกสิณสี หมวดอานาปา เขาเรียกหมวดอนุสติทั้ง10อย่างก็แยกกันไปนะครับกสิณมี10กองโอ้เยอะแยะไปหมดครับ เยอะแยะอรูปอีก4แต่ผมไล่ตรงนี้ก็คงไม่หมดมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรก็พูดให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับพอกรุบกริบว่า ทั้ง40กองเนี่ยเราชอบแบบไหนเอามายึดเกาะเป็นอารมณ์สักอย่างหนึ่ง แล้วปฏิบัติได้ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องสนใจคือจิตของเราให้สงบ เราต้องการแค่จิตเราไม่ฟุ้งซ่านในกิเลส ทีนี้จิตของเราเนี่ยถ้าไม่มีอะไรยึดเกาะมันก็จะฟุ้งไปการที่มีสิ่งใดยึดเกาะนั่นก็คือจิตของเรามันจะได้เกาะอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลนั่นเองเขาเรียกว่าสัมมาสมาธิ ก็ต้องค่อยๆทำไปครับการเรียนรู้สำคัญมากโดยเฉพาะคนที่จะนำไปแนะนำคนสอนคนเนี่ยจะต้องมีความจำเป็นจะต้องศึกษาและเรียนรู้ในระดับ บทที่1เนี่ย basic เนี่ยสำคัญมากต้องรู้ถ้า basic ไม่รู้เลยไปพูดเรื่องอารมณ์ของพระอรหันต์พอใครเขานั่งสมาธิ ได้มโนมยิทธิเขาหน่อยก็บอกมันมีที่ไหนมันไม่มีก็ไอตัวเองไม่รู้ไงครับตัวเองไม่ศึกษาไงครับแล้วตัวเองก็ทำไม่ได้ก็เลยปัด ไถไปข้างๆคูๆข้างทางก็กลายเป็นการบิดเบือนต่อต้านคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไป อันแบบนี้การปฏิบัติขั้นสูงแบบนี้มันเป็นการปฏิบัติขั้นสูงครับ ผมเคยพูดว่ามันแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆการปฏิบัติจิตเนี่ยประเภทที่ ไม่มีคุณสมบัติพิเศษเลยก็ตัดกิเลสเหมือนกันประเภทที่ปฏิบัติเพิ่มพิเศษเอาคุณสมบัติพิเศษเนี่ยเขาต้องปฏิบัติเพิ่มเขาก็ตัดกิเลสเหมือนกันฐานก็คือฐานเดียวกันฐานสุขวิปัสสโกเนี่ยเราต้องรู้ให้รอบรู้ให้จริงนะครับแล้วเราจะได้นำมาแนะนำคนเขาได้คนนี้ก็ทำถูกอยู่แล้วก็ส่งเสริมเขาปฏิบัติต่อไปเขาปฏิบัติไปติดขัดตรงไหนก็แก้ไขให้เขาได้ ไม่ใช่โบเบโบเบ ตะแบงตะแคงไปเรื่อยแล้วลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย มันเกิดผลเสียกับลูกศิษย์อ่ะมันก็แล้วแต่บุพกรรมนะแต่ละคนผมก็ไม่พูดอะไรอยากให้ท่านผู้ชมลองไป ค่อยๆศึกษาในสิ่งที่ตัวเองต้องการและถ้ามีข้อสงสัยในการปฏิบัติอะไรแบบไหนนะครับผมพอมีความรู้นิดๆหน่อยๆผมก็จะเอามาแนะนำนะแบ่งปันประสบการณ์กัน อ่ะไลฟ์นี้ก็คงหยุดกันไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันต้องขอบพระคุณทุกท่านครับขออนุโมทนาจิตกับทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังกดไลค์นะฮะการกดไลค์นี่ถือว่าเป็นค่าครูให้กันแล้วกันช่องมันก็จะเกิด ความแข็งแรงขึ้นมาหน่อยแต่เรื่องการแชร์ผมไม่กล้าพูดหรอกถ้ามันไปตรงจริตของคนแชร์คนที่จะได้รับการแชร์อันนั้นผมก็ขออนุโมทนาเพราะฉะนั้นผมจึงไม่สนใจเรื่องการแชร์นะครับขอให้ท่านที่มีความรักในการปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมีความรักศรัทธาในองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเข้ามาฟังผมก็รู้สึกมีความปิติในใจมีความสุขใจมาก เพราะว่าเราเป็นพี่น้องนะเป็นลูกหลานหลวงพ่อเหมือนกัน ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าท่านที่ชมย้อนหลังสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันไว้ แล้วผมจะเข้ามาตอบครับสวัสดีทุกๆท่านครับขอให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมครับ